สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนันนิจิคุยกับน้ำเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอยู่นั่นเองนะครับผมนะในคลิปนี้ครับเราอยู่กันใน ID 3นะครับกับตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถใช้ทาง skill เนี่ยนะครับเพื่อสามารถจะฆ่ากัปปะนะครับได้เนาะสามารถจะปั่นป่วนทำให้กัปปะเนี่ยมันตายได้ง่ายแบบง่ายๆเลยนั่นเองครับผมนะแต่ว่าอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกทีมแต่สำหรับบางทีมเนี่ยเขาอาจจะใช้แบบนี้แล้วมันเป็นผลนั่นเองครับผมนะอยู่กับตัว Engine เลยนั่นเองนะครับเป็นตัว collabo ที่เพิ่งมาไม่นานนี้นะครับผมแล้วก็ยัง skill ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับบอกค่าต่างๆของเขาเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ Engine ครับที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็น skill นี้นะครับผมนะเป็น skill รวบนะครับเป็นทะลุอมตะ stun รวบแล้วก็มี damage 4,400%นะครับ skill นี้เนี่ยกว้างอยู่ที่ราวๆ500เลย500 กว่านะครับนะแล้วถ้าได้ buff ทางฝั่งของเพิ่มความกว้างของ skill นะครับก็จะเกิน700ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวบทีเดียวเนี่ยถึงกระปะแน่นอนกระปะมันยืน700เนาะนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าได้รับ buff อย่างเช่นม็อบเนี่ยถ้าได้รับ buff ม็อบ เพิ่มขึ้นอีก 25% นะครับก็จะเกิน 770 เพราะฉะนั้นเนี่ย skill ของ Engine เนี่ยมันจะไกลมันจะกว้างไปถึงตัวกระปะอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้ตัวนี้เนี่ยเพื่อจะดึงกระปะเนี่ยให้มาข้างหน้าก่อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะฆ่ากระปะได้ง่ายขึ้นนะครับคือเราดึงกระปะมาไว้แบบข้างหน้าเนาะแล้วก็ให้เบลล็อกให้ตัวอื่นเนี่ยทำ damage ใส่ตัวกระปะให้กระปะเนี่ยมันตายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้เผื่อใครไม่รู้ครับไปดูส skill นะครับนะของตัว Engine ว่า Engine มันใช้ skill เป็นยังไงเนาะ skill มันทำงานยังไงนะโอเคเอาเป็นด่านนี้แล้วกันนี่ให้ดูว่า Engine เนี่ยมันทำงานอย่างนี้นะ แต่เกียร์ต้องดีด้วยนะเพราะว่า Engine เนี่ยมันแบบมันค่อนข้างชักช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องใส่เกียร์ดีๆนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันใส่ skill ไม่โดนโดนแน่นอนอะไรพวกนี้ต้องมีครบเนาะ ปล่อยมา Engine นะครับมีความสามารถเป็น stun ไหวพริบด้วย รวบไหมไม่รวบอะ ไม่ลงด้วย Engine กระโดดขึ้นไปนี่ไงแล้วก็ปึ๊บประมาณนี้นะแล้วก็คือ skill ของ Engine มันค่อนข้างจะกว้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ buff แบบเพิ่มความกว้างของ skill ไปอีก 25% เนี่ยก็จะ ไกลขึ้นนะครับแล้วทำให้มันโดนกับปะได้นั่นเองนะครับผมนะชุบชุบชุบ ทีนี้ไปดูใน PVP ดีกว่านะครับว่าจะเห็นผลแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขอตีทีมที่มีกับปะแล้วกันนะครับนะอาจจะโอ้มาถึงก็เจอเลยเจอกับปะเลยครับโอ้โหกับปะสายคลิกด้วยนะครับมาดูซิว่าจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนครับในการใช้ Engine คือ Engine มันอาจ จะช้าหน่อยเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นสายไหวพริบที่จะต้องใช้เวลาในการออก skill เนี่ยค่อนข้างนานหน่อยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนปุ๊บ นี่นะครับ ความสามารถของ Engine skill Engine ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือการรวบศัตรูนะครับมาไว้ในจุดเดียวกันนะครับมากองอยู่ที่เดียวกันเนาะ แต่เหมือนจะสู้ไม่ได้ฮะทีมฝั่งตรงข้ามดูเก่งกว่า ลองดูซิ รวบนี่เห็นไหมรวบรวบ รวบอี Engine รวบ รวบประมาณนี้อ่ะกระปะไปไหนหมดแล้ว <laughs> โดนยัดป้อมแล้วกระปะตายไปแล้วประมาณนี้ โอเคโอเค นี่ใช้ Engine รวบครับลองแบบเห็น ขอทีมที่มันแบบให้เห็นชัดๆดีกว่า ขอเจอกระปะหน่อย ยังไม่มีกระปะเลย กระปะไม่มีอุ้ยไมกี้9ดาแม็กเลย โอ้ทีม9ดาแม็กทีมนี้ อ่ะมีกระปะโอ้เกียร์แบบบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่เกียร์มันดูง่อยๆแต่จริงๆมันไม่ง่อยนะ ใส่เกียร์แบบเนี้ยมันยืนในระยะเท่าไหร่อ่ะ7 8 9ยืน926จุดยืนโคตรไกลเลยนะแล้วก็ damage crit ของมันเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงมากอย่าประมาททีมแบบนี้ฮะผมบอกเลย ลองดูสิ แบบนี้เราต้องวิ่งไปดันระยะหน่อยนึงให้ Engine เราเนี่ยมันได้กินระยะนิดนึงไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันใช้ skill ไม่โดนเนาะ เราต้องพยายามแบบโอ้โห เราเจอ power โดดใส่อย่างนี้จบเลยปะเนี่ย อ่ะกระปะอยู่ตรงนู้น อ่ะวิ่งไปแล้วฮะ รวบไม่โดนฮะ skill ไม่ถึง <laughs> อยู่ไกลเกินไป อ่ะยังไงสิ Engine ครับ รวบ เอา Engine ฝั่งข้ามก็มีเหรอ อันนี้ไม่ต้องพึ่ง Engine ละ <laughs> โดน skill ฝั่งเราเนี่ยตายไปก่อนโอ้ยกระเด็นถอยหลัง รวบหน่อย รวบ จริงๆ Engine ถ้าได้เป็น Last Attack นะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากดีเวอร์เลยแหละนะครับนะแต่อันนี้คือผมก็อัพมาได้แค่นี้นะครับก็เลยได้แค่นี้นี่ลงป้อม ไม่ค่อยเห็นฮะฝั่งตรงข้ามดู อ่อนเกินไปนะครับเราก็เลยไม่ค่อยเห็นเนาะการรวบ มาดูกัน ขอแบบทีมที่ พอใช้ได้หน่อยได้ไหม ขอทีมที่พอใช้ได้หน่อย ที่มีกระปะด้วย อันนี้มี Engine เหมือนกัน ไม่มีแฮะ นี่กับปะ โอ้สายเหมือนกันเลยครับกับปะ คล้ายๆกันเลยเกียร์ก็คล้ายๆกันเอ้ยมี engine เหมือนกันด้วยลองดูสิ มา กับปะ กับ engine นะครับจริงๆมันควรชื่อ engine นะ <laughs> ในเรื่องนะครับมันออกญี่ปุ่นหน่อยกลายเป็น engine ไปเลย จริงๆแบบอนิเมะญี่ปุ่นมันตั้งชื่อ engine เนาะเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรเงี้ย ปุ๊บ อ่ะ ได้รวบบ้างไหมน่ะกับปะมันยืนอยู่หน้าบ้านมันฮะ รวบนี่ รวบนี่รวบนี่เป็นไงรวบรวบ มาตะไปฮะหนึ่งที สังเกตที่กระปะฮะกระปะตอนนี้ยืนอยู่หน้าบ้าน รวบ รวบเฮ้ยโอ้โหไม่โดน รวบโอ้ยโดนขัดก่อน รวบกระปะมาหน่อย รวบรวบรวบนี่หมดบ้านเลย <laughs> เราคิดสภาพดูถ้าในกรณีที่กระปะมันยืนอยู่หน้าบ้านแล้วเรารวบแบบเมื่อกี้นะครับแล้วรวบโดนกระปะหลายๆตัวเนี่ยนะครับกระปะมันโดน stun ด้วยไง นอกจากว่ามันจะโดนรวบแล้วเนี่ยมันจะโดน stun ด้วยนะครับทำให้มันเนี่ยขยับขึ้นมาข้างหน้านะครับมันอาจจะโดนแบบโดนพวก skill ของ ranger ฝั่งเราโดนบอสมืดโดนบาร็อกใส่ skill เนี่ยจะได้ตายง่ายขึ้นนะครับเนาะบางทีเนี่ยบางเกมเนี่ยโอ้โหมันยืนอยู่หน้าบ้านอย่างเดียวเลยเนาะ skill เราไม่ถึงเราก็ต้องใช้ตัวละครประมาณเนี้ยเพื่อที่จะดึงให้กระปะเนี่ยมันมาข้างหน้านะครับทำให้มันโดน skill ของฝั่งเราด้วย ลองใช้ดูครับเผื่อใครแบบมี engine อยู่ครับก็ลองเอามาใช้ดูครับลองปรับกินนิดนึง engine มันอาจจะแบบ ก็จะเรียกว่าไงดี engine มันอาจจะช้าหน่อยนะครับนะมันอาจจะยึกยักเยอะหน่อยแต่ว่าถ้ามันออก skill แล้ว skill มันโดนเนี่ยนะครับมันก็ช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันนะ เอาล่ะทีนี้มาดูทีมนี้กัน ปล่อยไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโดดไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาสิ engine ฮะว่ายังไง รวบ โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนกับปะไม่ถึงไม่ถึง skill ไม่ถึง จังหวะอย่างนี้แหละ skill ถึงแน่รวบ รวบ รวบนี่เบาล็อก <laughs> นี่นี่นี่กับปะเรียบร้อยตายนี่กับปะเป็นไงโดนรวบ อยู่ยืนไกลนักใช่ไหมโดนรวบทีเดียวตายหมดเลยนี่เป็นไง จังหวะแบบนี้ฮะถ้าแบบสมมติจังหวะพลิกเกมอย่างเงี้ยรวบรวบรวบแล้วแบบกับปะมาอยู่ข้างหน้าหมดเงี้ยเราฆ่ากับปะได้สบายเลย engine มันพิเศษตรงที่ว่ามันรวบเสร็จปั๊บแล้วมัน stun ได้ด้วยทำให้กับปะเนี่ยตีไม่ได้ใส่ skill ไม่ได้กับปะก็เลยจะ หมดประโยชน์ไปพักหนึ่งนะครับนะว่าแบบกับปะตอนนี้มันตีคีเนาะนะครับก็เลยทำให้แบบถ้าโดน stun ไปเนี่ยกับปะก็จะลำบากหน่อย เอาล่ะเกมสุดท้ายฮะโอ้กับปะโอ้แต่โหฝั่งตรงข้ามเกียร์ดีมาก ไม่ใช่เกียร์ดีดิ ตัว9 max เยอะมากลองดูสิกับทีมนี้น่าจะแพ้มั้งดูท่าเกียร์เขาแบบ คะแนนปล่อยเร็วทั้งนั้นเลยอะ ปล่อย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  ปึ๊บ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  เอามาดูสิกับปะอยู่หน้าบ้าน เอนจินเสียบหน่อยสิ เอนจินเสียบเอากับปะมาหน่อยโอ้ฝั่งตรงข้าม damage รุนแรง โอ้เขาเน้นปล่อยตัวเร็วอ่ะทุกคน Hellfire ไปนิดนึงฮะ เอนจินเราไม่ได้ออกมาเลยเอนจินเราอยู่ไหนเอ่ย เอนจินเรายืนอยู่ข้างหลังฮะ อมตะนิดนึง เอนจินเราโดนขัด skill แน่เลยดูท่าแล้วเนี่ย เอนจินเราไม่โดนไม่ได้รวบเลยเอนจินเอาตายหมดเลยเหรอเอนจิน เอนจินเราโดนอะไรเนี่ย ธาตุไฟอะกินโทกิ อ๋อแสดงว่าเอนจินเราโดนกินโทกิสกิด stun ไปมันก็เลยแบบไม่ค่อยใช้ skill ก็ประมาณนี้ นะมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดด้วยความที่ มันมีโสมมันมีตัว stun เยอะมากที่แบบมาทำให้เอนจินเนี่ยมันออก skill ไม่ค่อยได้นะครับนะบางทีเนาะเอนจินเนี่ยมันค่อนข้างลีลาเยอะนะครับกว่าร่มมันจะหยดลงมาพื้นนะครับกว่า skill buff มันจะ buff เสร็จอะไรเงี้ยมันค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยแล้วก็ cooldown skill ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ6กับ12วิด้วยนะครับก็เลยทำให้เอนจินเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยออก skill ในบางครั้งนะครับบางทีเนี่ยเจอโสมแบบ hyper max 9ดาว9ดาว max อะไรเงี้ยมันอาจจะกระเด็นได้เรื่อยๆนะครับทำให้ เอนจินเนี่ย skill มันไม่ค่อยได้ออกนะครับนะก็เลยไม่ค่อยได้ออก skill ไปรวบเท่าไหร่นะครับนะแต่ถ้าอย่างตามเมื่อกี้ที่เห็นกันก็คือถ้ามันออก skill นะครับแล้ว skill โดนเนี่ยโอ้โหรวบทีเดียวเนี่ยตัวกับปะที่ยืนอยู่หน้าบ้านศัตรูเนี่ยก็จะโดนรวบแล้วก็มาอยู่ตรงตำแหน่งที่เอนจินมันลงนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ฝั่งเราเนี่ยสามารถทำ damage นะครับโจมตีใส่กับปะเนี่ยตายได้เลยนะครับผมนะแน่นอนว่าถ้ากับปะโดนเอนจินรวบแล้วเนี่ยมันจะโดน skill stun ด้วยนะครับนะมันไม่ใช่แค่โดนรวบอย่างเดียวเนาะนี่ โดนรวบเสร็จปั๊บมันจะโดน stun แล้วก็โดน damage ประมาณนี้นะครับผมนะทำให้กับปะเนี่ยมันมาแบบรวบปั๊บยืนนิ่งๆทำให้ฝั่งเราเนี่ยสามารถได้เปรียบขึ้นไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าบางทีมเนี่ยน่าจะใช้กับปะอยู่นะครับแล้วก็บางทีมเนี่ยเจอกับปะในร่างเวอร์ชันแบบโหสุดๆอะไรเงี้ยแล้วเจอเอนจินเวอร์ชันแบบเกียร์ดีๆอะไรเงี้ยก็อาจจะปั่นป่วนได้บ้างนั่นเองครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับเป็นอีกหนึ่งหนทางที่สามารถเอามาเล่นแบบเพื่อที่จะปั่นป่วนตัวกับปะได้เองเผื่อใครแบบหาวิธีแก้ทางกับปะอยู่นั่นเองนะครับผมนะ ก็ถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดใจให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย